จะนำเรื่องต่อกรแล้วค่ะ พี่น้อง ป๊าดเบอร์นี่ซอใส่ชุดใหม่ สีแดงว้าว หวานมาก บอสกับสุดใหม่คือกัน แต่ว่าเราใส่ดูแล้ว แต่ว่าสอด มาท่านใส่จะจะว้าว สวยมาก ทุกคน แดงแรงฤทธิ์แดงสง่ามาก ฉ่ำเวอร์ เลิศ ฉ่ำแห้งพี่น้องฉ่ำแห้ง เลิศไหลเลิศไหลเลิศไหลเลิศเลิศเลิศ ว้าว สีแดงวันวาเลนไทน์ หวานมากคุณน่ะ เออเปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง สวยฉ่ำเวอร์ คุณน่ะ เลิศหลายพี่น้องค่ะ มาในชุดสีแดงนะคะ ชุดใหม่นะคะ เบิ่งดูเอางามบ่งามบ่งามบ่งาม เอองามมีดอกปรับเล่นจังสี่ไม่จังสีงามเออขอจัง สะอ่อน ขึ้นกำไรให้ท่านผู้ชมค่ะซะ ไล่สดไปได้ก็ มีแต่แต่ชุดใหม่ตลอดเลย คืนกำไรให้ ท่านผู้ชมนะคะ ชุดใหม่ล่าสุดแดงเลิศเลย เออ แดงสวย ไปแล้ววันนี้ขึ้นเวทีแล้วพี่น้อง แล่นแล้ววันนี้ แล่นมาราธอนเลยอันบ่ทันข่อยกับสิแล่นคือกันข่อยก็ยานบ่ทันเพิ่นเอา แล่นแล่น แล่น แล่น